สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ผมอยู่กับใน Murder ภาค2นะครับ EP ที่2นะครับผม อันนี้ก็คนเดิมครับผม ผมนี่แหละ แล้วก็อีก จำคนเดิมคนนั้นได้เปล่าครับ ตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไงอยู่นี่ ชิบหาย นี่ครับ เป็นไรอ่ะคนธรรมดา เด็กข่าว เนี่ยไอ้นี่ เดช่วยด้วยเจอ murder ชิบหาย เพิ่งมองเห็น คุณผู้หญิง murder แต่ยังไม่ยอมง้างมีด ช่วยด้วยเต้ ช่วยด้วยเอฆ่านั่นเลยเออฆ่าไอ้นั่นเอาเอ้ยคุณผู้หญิงเด็กชิบหายไม่เดินมาแล้ว ไม่เป็นคุณผู้หญิงตัวเหลืองๆอ่ะโคตร มันไม่ใช่ไอ้นั่นไม่มาไล่ตาม มีเรียบร้อยท่านผู้ชมเจอ murder ช้างงงครับผม มึงเดี๋ยวข้าวมึงไอ้ซ่อนอยู่ด้วย มันไล่ตามเราเนี่ยไอเนี่ยมันไล่ตามเราเนี่ย เอ้ยบอกเลย ใส่เติมเหรอ no อาจเติมบ้างแต่เติมน้อยเนาะ คนธรรมดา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  ไม่บอก อ่า creeper เออแม่เต้อย่ามายุ่งวิ่งแหลกๆอยู่ ชิบหายตอนนั้นตาเลยไอ้สีฟ้า นั่นไง คือมันตัดผ่านหน้าเลย ดูเขาเล่น เอือ เรียบร้อยเอือ เอือ เอือ ฮีโร่ มันเทพตรงไหนวะหายากกระบาแหละ ไม่ยาก จะหายากได้ไงดูจะกินดีมันไม่ได้เทพขนาดนั้นเองดู ขี้โม้ค่ะ เบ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  คนละคนธรรมดา เบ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  เชี่ยแล้ว อ่ะเองไม่รู้ที่ลับแล้วหรอกชิบหายรู้ได้ไงวะ รู้มีตังค์เหรอคุยอะ ไม่รู้จะพูดอะไร อย่า ได้อยู่ บอก ญาติบอก ที่ผ่านจะตัดต่อไม่ได้ คนนะ ถ้ากูแต่แค่นี้บอกเลยปิดคลิปเลยนะ โอเค หมายหน้าเงินหมู เงินหมู แต่ว่าห้องลับ เรา เป็นมากเลย เฮ้ยไอ้นี่เป็นไอ้หน้าที่นี่เอาปืนมันเท่อะ ที่ปืนมันเท่เองบอกอะ ไม่ต้องละเอือ โอเคปิดคลิปละ โอเค แต่วันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค